มาดูกันครับว่าทำไมวิธีลงทุนส่วนใหญ่ถึงใช้ไม่ได้ผล แม้แต่กับคนที่เก่งที่สุดก็ตาม เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนเก่งๆ ถึงขาดทุนซ้ำๆคำตอบมันอยู่ในหัวของเรานี่เองครับ เพราะที่จริงแล้ว เราอยู่ในดาบเคราะห์แห่งฟองสบู่ครับ ฟองสบู่ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่มันคือเรื่องปกติเลย ไม่ว่าจะยุคดอกทิวลิป วิกฤต .com หรือซับไพรม์รูปแบบจิตวิทยาของคนเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ นี่แหละครับปัญหาหลักเลย คือคนเราคิดเป็นฝูง แล้วก็คลั่งเป็นฝูง เพราะตลาดใช้อารมณ์เหตุผลก็หายวับ มันคือทฤษฎีคนโง่กว่าครับ คือซื้อของแพงๆ หวังไปขายให้คนที่โง่กว่าเรา คิดว่าจะออกทันนั่นเอง เห็นไหมครับว่ากับดักที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ในตลาด แต่มันอยู่ในสมองของเราเองนี่แหละ ในหัวเรามันมีสงครามกันอยู่ครับ ระหว่างระบบอารมณ์ที่เร็ว กับระบบเหตุผลที่ช้ากว่า และส่วนใหญ่อารมณ์ชนะครับ อารมณ์มันหลอกเราได้หลายทางครับทำให้เราไปโฟกัสแต่เรื่องตื่นเต้น จนสุดท้ายก็ซื้อแพง ขายถูก และที่แย่ไปกว่านั้นคือ สมองเราชอบใช้ทางลัดครับ ซึ่งเป็นทางลัดที่อันตรายมากในการลงทุน หลักๆ เลยมี 3 ทางลัดครับ ที่พาเราหลงทางตลอด ความพร้อมใช้ ความเป็นตัวแทน และการยึดติด ทางลัดแรกคือความพร้อมใช้ครับ คือเราจะเชื่อเรื่องเล่าที่มันสดใหม่ น่าตื่นเต้นมากกว่าข้อมูลจริง อย่างเรื่องหุ้น IPO ที่วิ่งแรงๆ มันน่าจำกว่าสถิติที่น่าเบื่อ ที่บอกว่า ส่วนใหญ่เจ๊งครับ ทางลัดที่ 2 คือความเป็นตัวแทน คือเราจะตัดสินจากภาพจำในหัว คิดว่าครั้งนี้เหมือนครั้งนั้นเลย อย่างตอนปี 1987 คนก็แห่กันพูดว่า นี่มันเหมือนปี 1929 เลย แล้วก็เทขายกันทั้งที่พื้นฐานไม่เหมือนกัน สุดท้ายคือการยึดติดกับข้อมูลแรกที่เห็น แล้วก็ชอบคิดเข้าข้างตัวเองว่า รู้งี้อยู่แล้ว แล้วถ้าสมองเราพลาดบ่อยขนาดนี้ แล้วพวกผู้เชี่ยวชาญล่ะ ทฤษฎีของพวกเขาเชื่อได้ไหม มันเคยมีทฤษฎีตลาดมีประสิทธิภาพที่บอกว่า ข้อมูลทุกอย่างอยู่ในราคาหุ้นแล้ว ไม่มีทางเอาชนะตลาดได้ แต่ในโลกจริงทั้ง Black Monday วิกฤต LTCM และ Subprime มันพิสูจน์แล้วว่าทฤษฎีพวกนี้พังครับ กลายเป็นว่าเครื่องมือที่ออกแบบมาเพื่อลดความเสี่ยง กลับเป็นตัวเร่งให้วิกฤตมันแรงขึ้นซะงั้น สรุปง่ายๆ คือ ทฤษฎีการเงินสวยหรูที่เคยเชื่อกันมา มันใช้ไม่ได้จริงครับ ทั้งหมดนี้แหละครับ คือเหตุผลที่เราพลาด ทั้งการตามแห่กันไป อารมณ์ทางลัดในสมอง และทฤษฎีที่ใช้ไม่ได้ผล ถ้าชอบเรื่องราวแนวนี้อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องต่อให้ฟัง